สวัสดีค่ะ ทอยค่ะ ฐกร ขำพลับ CAMT ศูนย์หก รหัสนักศึกษา ห้าสี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์ สาขาแอนิเมชันวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีค่ะ สิ่งที่ประทับใจก็จะเป็นในเรื่องของหลักสูตรกับอาจารย์ที่สอนค่ะ เพราะว่าคณะเราเนี่ยเป็นคณะที่หลักสูตรเนี่ยค่อนข้างอัปเดตที่สุดในบรรดา คณะที่สอนเกี่ยวกับรายวิชาเดียวกันเลยค่ะ มีรายวิชาที่หลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่การทำกราฟิกในคอมพิวเตอร์ไปจนถึงรายวิชาอื่นๆที่สามารถเอาไปต่อยอดได้อย่างเช่นวิชาคอสเพลย์หรือว่าวิชาออกแบบของเล่นค่ะ ซึ่งวิชาพวกนี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างว้าวมากตอนแรกที่เราลงเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะเอาไปใช้ต่อยอดอะไรได้หรอ แต่ว่าองค์ความรู้ตรงนั้นนะคะมันสามารถเอาไปประยุกต์ได้หมดเลย หลายๆวิชาก็เป็นวิชาที่ทุกวันนี้ก็ยังได้เอามาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้เอามาใช้อยู่ในชีวิตการทำงาน ผลงานที่เป็นที่รู้จักนะคะก็คือได้รับรางวัลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เจ้าหญิงดิสนีย์ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานประจำในตำแหน่งโปรดิวเซอร์ที่บริษัท IGLOO Studio ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทแอนิเมชันที่เคยทำภาพยนตร์เรื่องก้าวสาตานะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็มีงานออกมาหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบโฆษณาต่างๆนะคะ ที่ทำด้วยเทคนิคของแอนิเมชันยกตัวอย่างโฆษณาที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักนะคะ ก็ตัวอย่างเช่นตัวโฆษณาครบรอบ หกสิบ ปีขององค์กรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ แล้วก็จะมีของน้ำ Apple Aomori ค่ะของแบรนด์มารีก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ ที่จะเป็น สาม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่นๆเลยที่ ทอยเองได้เป็นโปรดิวเซอร์ของทั้ง สาม งาน แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักของ Igloo ค่ะ จริงๆก็คือประทับใจทุกงานเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละงานที่กว่าจะออกมาสู่สายตาประชาชนได้เนี่ยก็ผ่านกระบวนการที่ยากลำบากมากๆยากเรียกได้ว่ายากกว่าสมัยที่เราเรียนที่คณะเยอะเลยคือความรู้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเหมือนกับ knowledge ที่เราใช้เป็นบันไดในการต่อยอดไปสู่การทำงานจริง แต่ว่าพอไปถึงหน้างานจริงเนี่ยเราต้องมีในส่วนของประสบการณ์อีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่อยู่ในออฟฟิศแล้วก็หัวหน้าเพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างสำเร็จลุล่วง แล้วก็win-win ทั้งในส่วนของคนทำงานของลูกค้าแล้วก็ ทุกฝ่ายเลยค่ะ สำหรับในอนาคตก็คิดว่ายังทำงานในสายแอนิเมชันอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นความฝันในวัยเด็กเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นสายงานที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำตรงนี้นอกจากจะเพื่อตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า เราอยากเพิ่ม คุณค่าให้กับวงการของแอนิเมชันในประเทศไทยด้วย เพราะเรามองว่าสำหรับวงการนี้มันยังมีทางต่อไปให้ได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของการลงทุนในด้านต่างๆเนี่ยค่ะ คิดว่าสำหรับในอนาคตเนี่ยถ้า ทอยได้กลับมาแล้วหลังจากที่ไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็อยากอยากกลับมาช่วยพัฒนาในส่วนของภาพรวม ของวงการแอนิเมชันทั้งหมดเลยค่ะ ทางคณะเนี่ยให้การสนับสนุนกับกลุ่มของคนที่มีความหลากหลายทางเพศในการทำกิจกรรมนอกเวลาเรียนในหลาย ๆ กิจกรรมเลยค่ะ ซึ่งพวกกิจกรรมนอกเวลาเรียนตรงนี้แหละค่ะเป็นอีกหนึ่ง องค์ประกอบที่สำคัญเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการจัดการในการทำงานต่างๆค่ะที่เราอาจจะไม่สามารถ เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เวลาที่เราอยู่ในห้องเรียนนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีเราไม่ได้รับการ support จากทางคณะตรงนี้ค่ะ โอกาสที่เราจะหาประสบการณ์ตรงนี้ในเวลาเรียนแล้วเราเอาไปต่อยอดในการทำงานเนี่ยก็อาจจะน้อยหรือว่าไม่เท่ากับคนอื่นค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจในด้านแอนิเมชันนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ค่ะทุกวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เราสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆ เข้าถึง showreel เข้าถึงกระบวนการเบื้องหลังต่างๆ ที่หลายๆสตูดิโอใหญ่ๆเนี่ยเขามีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ออกมาแบ่งปันให้ ตรงนี้เป็นส่วนดีมากๆเลยที่เราจะสามารถ take advantage จากเขาตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าการเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่เพียงพอ แต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการฝึกซ้อม แล้วก็มีการหาองค์ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตเลย หรืออาจจะสามารถหาได้จากการสอบถามรุ่นพี่ CAMT หลาย ๆ คนที่ในตอนนี้ก็เรียนจบไปแล้วก็ได้ทำงานในบริษัทดัง ๆ ระดับโลกหลายที่เลยค่ะ ก็มีหลายช่องทางมาก ๆ เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าหยุดเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ